I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูงานเรือนลิ้นเร่งที่ผมคว้านกันบ้างนะครับ ว่างานผมเป็นยังไงนะครับอ่ะ ก็จะมีล้วงตั้งแต่ใบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะที่ผมรับอยู่นะครับ ของร้อยสิบนะหรือจะล้วงเป็น สามสิบก็ได้นะครับ แต่ต้องครอบปากนะครับ ต้องสั่งผมนะมันจะได้ครอบปากมีค่าตัวครอบสวมปากตรงนี้อีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเรือนสามตัวนะครับ ของลูกค้าเก่าหนึ่งคน ลูกค้าใหม่สองคนนะครับอ่ะ ตัวนี้ของลูกค้าเก่านะครับผมบอกว่าอ่าเขาถามผมว่า ตอนนี้ยี่สิบแปดที่ผมเคยล้วงกับพี่มันใช้งานปกติ แต่ผมอยากอัพเป็นยี่สิบเก้าได้ไหมได้นะครับ ก็เลยให้น้องเขาถอดมาเขาถอดมา แบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมโทรบอกอยู่ว่าให้เอาแกน แกนเรือนลิ้นเร่งมาให้หน่อยด้วยหน่อยนะครับอ่ะกำลังเอามาให้นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะล้วงให้นะครับ ต้องได้อุดตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็ล้วงได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวจัดการให้ครับ เอาแกนมาแล้วผมอุดนี่รอกาวแห้งก็ได้เลย ตอนนี้ก็ ลูกค้าใหม่นะครับหนีจากร้านเก่ามาซึ่งร้านเก่าเนี่ยเขาไปทำแล้วเขาบอกว่าจบงานง่ายครับ ผมทำเนี่ยเดินนิ่งอะไรต่างๆพอเขาเอาเรือนเดิมไปทำเนี่ยของเขาเสียนะครับเขาบอกผมว่าอย่างนี้นะช่างคนก่อนเขาทำของผมเสียเลยพี่ตรงเนี้ย เขาล้วงแล้วมันขาดออกเลยนะครับ ล้วงยี่สิบแปดนะขาดออกเลยเอ้ยผมนึกว่ายี่สิบแปดขาดได้ไงต้องสามสิบนะถึงจะขาดยี่สิบเก้ายังไม่ขาดเลย ไม่รู้ครับเขาบอกว่าให้ผมไปซื้อเรือนใหม่ไม่เขาทำเดี๋ยวเขาทำให้ฟรี เขาเลยไม่ไปเขาเลยไปซื้อเรือนเทียมมาเนี่ยมาให้ผมล้วงเป็นยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผม อ่าถ้าที่ร้านทำเสียหายนี่รับผิดชอบซื้อตัวใหม่ให้เลยเบิกตัวใหม่ให้ด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับลูกค้าใหม่เหมือนกันนะครับไปทำจากร้านเก่า ไม่จบนะครับไปทำจากร้านเก่ามาเขาล้วงตั้งแต่ใบยี่สิบหก ล้วงเกินบอกเรื่องลูกค้าไปยี่สิบเจ็ดก็ยังเกินอีกยี่สิบแปดก็ยังเกินอีกใส่เรือนลิ้นเร่งหลวมนะครับ เห็นเห็นอากาศเห็นแสงนะครับก็ มาหาผมนะครับตอนเขาล้วงมามันยี่สิบแปดจุด จุดสี่มั้งครับยี่สิบแปดจุดสี่สี่เจ็ดนะครับไม้ผมผมผมก็บอกว่าต้องแก้เป็นยี่สิบเก้านะได้ครับผมอ่ะโอเคก็แก้เป็นยี่สิบเก้าให้นะ ผมก็มาอุด อุดตรงนี้อุดตรงนี้นะครับ อุดสองจุดกับข้างหน้านี้ตรงนี้เขาอุดมาเองนะครับเขาอุดมาเอง เขาทำมาแล้วนะครับร้านเก่าทำมาผมก็มีหน้าที่ล้วงเป็นยี่สิบเก้านะครับนี่ ก็จับยิงไซส์ด้วยนะครับนี่ งานผมประมาณนี้เลยเห็นไหมยี่สิบเก้าตัวนี้มันจะบางมาเลยบุบนะครับ อ่า มันบางมากมันจะขาดแล้วนะครับนี่ อ่า นี่ ไหนดูงานนะครับเดี๋ยวให้ดูงาน งานจะประมาณนี้เลยนะครับผมทำที่ผมนะ อ่ายี่สิบเก้ามิลนะครับ ไหนว่าตัวเลขเดี๋ยวให้ดู อ่าเห็นไหมยี่สิบเก้ามิลนะครับนี่ไม่ยี่สิบเก้านะครับ ปิดสนิทนะครับไม่ฝืดไม่อะไรนะครับนี่ อ่า ลงช้าลงเร็วก็ไม่ฝืดนะครับอ่าไม่มีแสงส่องนะครับนี่ ไม่มีแสงทะลุเลย ไฟมันจะสูง สังเกตดูอ่าไม่มีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เราล้วงเรือนลิ้นเร่งเนี่ย ร้านเก่าที่เขาล้วงเกินมาเนี่ยเราต้องล้วงให้พอดีนะครับห้ามเกินห้ามขาดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดู ในการล้วงอ่ะเบอร์เนี้ยไม่รู้ตัวนี้ตรงไหมอีกตัวอยู่ที่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ อ่ะล้วงเรือนลิ้นเร่งเนี่ย อ่ะเห็นไหม ยี่สิบเก้าคือต้องยี่สิบเก้าเป๊ะๆเลยนะครับเห็นไหมอ่ายี่สิบเก้าจุดศูนย์ ศูนย์หนึ่งอ่ะเห็นไหม บวกลบศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนะครับ ต้องไม่เกินนะเห็นไหมเนี่ย ค่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมไม่เกินนะขยับเบอร์เนี่ยหาละ อ่า ถ้าเราล้วงเกินไปเนี่ยใบจะหลวมทันทีนะครับใบจะหลวมแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยจะเห็นแสงเลยนะครับผมแต่ถ้าเราล้วงเป๊ะๆเนี่ยมันก็จะได้นะครับมันอยู่ที่ ความชำนาญและความคุ้นเคยนะครับของตัวเครื่องกลึงที่เราใช้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่เราอาจจะยังไม่ชินก็ได้นะครับถ้าเครื่องใช้ประจำเราก็อาจจะชินแล้วก็ล้วงได้นะครับนี่ สนใจก็ส่งมาล้วงได้นะครับ ส่งมาสับก็ได้มีสับมี ซื้อขาดก็มีนะครับซื้อขาดจะเป็นของ เดิมติดรถเอามาทำหรือว่าจะเป็นของเบิกมาทำก็มีนะครับหรือว่าจะส่งมาสับส่งมาทำสับกับทำในราคาเท่ากันนะครับหลักร้อยกลางๆนะครับก็ส่งมาทำได้นะครับผม นี่ ก็ฝากติดตาม เฟสบุ๊ค ช่างอัฐวาซาบิกับช่องทาง YouTube ช่างอัฐวาซาบินะครับแล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ TikTok ก็ช่างอัฐวาซาบิเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะยิงทรายตัวนี้แล้วก็ล้วงละตัวนี้ต้องรอทำแบบก่อนนะครับเพราะว่าผมจับใส่ตัวแบบผมเนี่ยมันไม่ตรง จับใส่ตัวแบบผมเนี่ยมันไม่ตรง แบบผมจะเป็นแบบนี้ แบบตรงรุ่น เดี๋ยวต้องได้ใช้กับแบบที่ว่ารวมรุ่นนะครับนี่พอจับเสร็จแล้วมันไม่ตรงนะมันหมุนไม่ตรงรูในมันไม่ตรง เพราะว่าเขาควรเขาล้วงมาแบบไหนไม่รู้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับ จัดให้เต็มๆทุกตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ช่างอัฐวาซาบิขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้งานหน้าร้านเยอะมากนะครับขอบคุณครับ